อ่าครับเอาม้วนที่สองครับ ม้วนที่สอง ม้วนที่สอง ครับก็ถ่ายทำให้เห็นทุกตัวครับว่าไส้มันซ้ำใดครับ นี่ไส้น้อยซ้ำใดครับ ถือเบ็ดแล้ว เป็นแต่มั่นบ่ครับ เป็นแต่อัดเป็นแต่ ดึงเหนียวหนึบบ่ครับ เข้าไปข้างในเลยเข้าไปข้างในเลยก็ขาผ่าขึ้น อย่าลืมครับพี่น้องครับวันที่หกยามมื้อแลง ครับ ยามเว้นสายเงียบปลอมเพิ่นก็สิไปแข่งกันครับ ถึงเมื่อ <coughs> มันสิจ้อ มันสิจ้อมันบ่กินเบ็ดกับแมตต่อไปมันก็ต้องกินแล้วครับเพราะว่าเฮาบ่ค่อยมีเวลาครับ ก็เหลืออีกก็มื้อนี้วันที่ยี่สิบ ยี่สิบสี่ อีกหกมื้อก็สิ้นเดือน วันที่เจ็ดก็ลงก็เหลืออีกเกือบครึ่งเดือนครับ เหลืออีกเกือบครึ่งเดือนก็พอ พอฟักฟื้นได้อยู่ครับป่าครับฟักฟื้นครับลังตัวตัวขี้ดื้อก็จะกินเบ็ดครับ ครับตัวขี้ดื้อก็จะกินเบ็ดครับ อ่า ตัวดื้อก็จะกินเบ็ด ครับตอนนี้เขาปล่อยน้ำออกแล้วครับ เพราะว่าคลิปที่สองก็ได้สี่นาทีแล้วครับ ไม่ไปอยาก ครับ อ่าพี่น้องจะลืมครับ มือวันที่ หกยามมื้อแลงมา มากิน อ่ายำหมูมากินผัดเป็ดหมูปลามากินหันหมูครับ ต้มปลาครับ เมนูเราหลากหลายลาบเป็ด ต้มไก่บ้านครับ <laughs> อย่าลืมครับมือวันที่หกยามมื้อแลงเจอกันครับวันที่เจ็ด อ่าเริ่มการแข่งขันช่วงยามมื้อเช้าครับ โอเคครับ ขอบคุณหลายๆครับพี่น้องครับ